อ้าวสวัสดีครับพี่สิทธิการสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับคุณก๊อฟ
อ๋อวันนี้ว่างสักประมาณสิบห้านาทีไหมครับ
อ๋อพอได้อยู่ครับ
อ๋ออยากจะคุยกันอะไรนิดหน่อยเกี่ยวกับเสาเข็ม
ครับ
ให้ลูกค้าดูให้ลูกค้าฟังครับครับโอเคเชิญเลยครับครับ
ได้ครับคุณก๊อฟ ได้ ครับ
วาดของวัดไตรมิตร
ครับ
อืมตอนนั้นไปตอกวัดไตรมิตรด้วยใช่ไหมครับ
ก็ตอนนั้นผมก็เข้าไปกับทางฝ่ายขายไป present เป็นระบบเข็มเจาะ แล้วก็อัดฉีดให้ปูนที่ปลายเสาเข็มเป็นระบบ
เอ่อเรียกว่า เอฟ ซี พีทีจี
เอฟซี พีดี จี
โอเค
ครับ
ก็ท่านเจ้าอาวาสก็เลยมอบภาพนี้ให้
ครับเป็นกลมแปดร้อยครับกลมแปดร้อยมิลลิเมตร
อ๋อ ครับ
ลึกน่าจะประมาณสามสิบสี่เมตรโหลดประมาณออกแบบประมาณสองร้อยตัน
อืม
ครับ คือรูปเนี้ยเท่าที่ผมรู้มาคือเป็นรูปภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังภายในพระมหามณฑป ในวัดไตรมิตรที่
ครับสวัสดีครับผมก๊อฟ paco นะครับวันนี้เรามาอยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับทาง paco Channel นะครับวันนี้ผมมีคนสำคัญอีกคนหนึ่งที่จะมาคุยกันนะครับ ก็เป็นท่านที่ทำงานกับ paco มานานแล้วนะฮะหลายสิบปีด้วยกันนะครับก็เป็นคนที่สำคัญมากๆในการทำงานที่ไซต์งานหรือว่างานตอกเสาเข็มนะครับก็คือพี่สิทธิพิชการนั่งอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
ครับ ครับ คุณสิทธิพิชการนี่ก็ทำกับบริษัทมานานมากนะครับก็เดี๋ยวจะให้ เล่าประวัตินิดหน่อยว่าก่อนที่จะมาทำ paco เนี่ย คุณสิทธิพิชการได้ มี แนวคิดยังไงหรือว่ามีมี ที่มายังไงในการเข้ามาทำกับบริษัทเราครับ
เอ่อคือผมเริ่มเข้ามา กับทางบริษัท paco ปทุมธานีคอนกรีตจำกัดก็ จริงๆแล้วเข้ามาตั้งแต่ช่วงที่ผมเรียนอยู่ปีสามอะครับ
อ๋อครับ
ปีสามที่วิศวกรรมชลประทานผมผมฝึกงาน ฝึกงานปีปีสามผมก็รู้จักรุ่นพี่ ที่เขาฝึกงานที่ paco ว่าเออที่ที่ paco เนี่ยมีรุ่นพี่เกษตรอยู่
อืม
ก็คือทางดอกเตอรประวิงหรือพี่ประวิง ผมก็เป็นคนโทรติดต่อท่านเองเลยครับว่าผมอยากจะมาฝึกงาน
อ่า
ครับตอนนี้ฝึกงานนี่ก็แรกๆผมก็ เข้าใจว่าผมจะมาฝึกงานที่ออฟฟิศตรงแถว เอ่อสะพานพระรามเจ็ด แต่ว่าเห็นพี่วิงบอกว่า พี่วิงอยู่ที่โรงงานโรงงานหนึ่ง
ครับ
ผมก็เลยไปฝึกที่โรงงานหนึ่ง
เข้าลงกันหนึ่งที่ตรง
ตรงแถวที่ปทุมธานีตรงแถว
ปทุมธานี ฮะ ฝึกงานนี้อันนี้ช่วงช่วงปีไหนนะครับ
สะพานเมืองเฉลียง ช่วงถ้าจำไม่ผิดปีสองห้าสามศูนย์เลยครับคุณก๊อฟ
โหนานมากแล้วนะสามศูนย์
สองห้าสามศูนย์ครับสองห้าสามศูนย์ก็
ฮะ
ฝึกงานช่วงซัมเมอร์เพราะว่า ภาคเทอมต้นนั้นผมผมไปฝึกที่กรมชลประทานกองออกแบบที่ปากเกร็ด
อืม
แต่พอ
ตอนนั้นไปอยู่โรงงานที่ปทุมได้ประมาณเท่าไหร่ครับนานเท่าไหร่ฮะ
ก็ประมาณสองเดือนกว่า
สองเดือน
สองเดือนกว่าผมก็ชวนเพื่อน
ครับ
roommate ไปด้วยอีกคนหนึ่งไปฝึกกันสองคน
อ๋อครับครับ
ครับตอนนี้เพื่อนผมก็ เขาก็เป็นคณบดีที่คณะวิศวะที่มศวประสานมิตรเอ้ยมศวที่องครักษ์เป็น
อ๋อ
roommate ก็ไปฝึกด้วยกัน
ครับ
ตอนไปฝึกนั้นก็พี่วิงก็ให้ผมไปอยู่ในแลบ เป็นเป็นแลบแลบแลบ
อืม
แลบคอนกรีตนั่นแหละครับ
อ๋อ
คอยคอยตรวจสอบเรื่องทรายที่เข้ามาที่โรงงานพวกนี้ครับนั่นนั่นคือครั้งแรกเลยที่ว่า
โอเค
สัมผัสกับทาง paco ตอนฝึกงาน
ครับ แล้วก่อนที่จะมาเอ่อเรียนด้านวิศวกรรมอะไรเป็นแรงผลักดันให้เราสนใจด้านงานวิศวะ ก่อนก่อนที่จะมาเรียนที่มที่ชลประทานใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่วิศวะชลประทาน
ก่อนที่จะมาชลประทานเนี่ยครับครับ
คือผมเป็นเด็กมปลายสายวิทย์อ่ะผมจบมปลายสายวิทย์ที่โรงเรียนมัธยมวัดมกุฏกษัตริย์
อืม
ใช่ไหมครับ เด็กสายวิทย์ส่วนใหญ่ก็แน่นอนอยู่แล้วครับไม่ไม่แพทย์ก็วิศวะ
อืม
แต่ว่าแพทย์เนี่ยผมคิดว่า วิชา ชีววิทยาเนี่ยมันค่อนข้างเสียเวลาในการอ่านหนังสือ
อืม
ผมก็เลยคิดว่าผมจะตัดชีวะออกแล้วก็จะสอบทางวิศวะอย่างเดียว
อืม
วิชาสอบมันก็จะเหลือแค่ห้าวิชาจากหกวิชา มาเน้นเน้นทางวิศวะผมก็ ก็เลยเลือกวิศวะชลประทานอันดับหนึ่งที่มอเกษตร
อืม
ก็ติดติดอันดับที่หนึ่งที่เลือกไว้
อ๋อครับ
ครับ ครับ
โอเคก็เป็นออกแนวสายวิทย์ตั้งแต่ตั้งแต่แรกถึงเลือกวิศวะเข้ามาครับ
ใช่ ใช่ครับ ผมก็ตั้งใจเพราะว่ารุ่นพี่ที่โรงเรียนมัธยมมกุฎกษัตริย์เขาก็ไปสอบเข้ามอเกษตรกันเยอะ ก็เลยคิดว่าเออถ้าเราเข้ามอเกษตรนี่ เรามีโอกาสเข้าได้สูงกว่าเข้าที่จุฬา
สมัยสมัยนั้นคือวิศวะชลประทานนี่ก็แบบเออเป็นมหาลัยที่ เออเป็นเป็นเรียกว่าดีดีอันดับต้นๆของเมืองไทยใช่ไหมที่มีตอนนั้นมีมอเกษตรแล้วก็มีที่
ใช่ใช่ ตอนนั้นมี
จุฬาหรือเปล่าฮะ
มีมีอยู่ที่เอ่อโรงเรียนโรงเรียน ชลประทาน ครับเขาเรียกโรงเรียนการชลประทานแต่ว่าสังกัดของทางกรมชลประทาน
อืม
แต่ของผมนี่เป็นเป็นหลักสูตรปริญญาตรีอันนั้นเป็นหลักสูตรปวส
อ๋อ ครับครับ
ครับ ผมเป็นหลักสูตรปริญญาตรีก็ก็ก็คิดว่าเอ๊ะ ตอนนั้นเขารับสายมปลายด้วยนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าจบมาได้ไม่ปวสผมคงไม่เอาผมก็เลยเอาสายปริญญาตรี
อืม
แต่มีเพื่อนมัธยมคนละห้องเขาก็ไปสอบเข้า
โอเค
เข้าสายโรงเรียนชลประทาน
โอเคครับครับ
ครับ ครับ
เอากลับมาที่ paco นิดหนึ่งว่าหลังจากมาทำที่โรงงานหนึ่งนะฮะ อ่า พอฝึกงานเสร็จเนี่ย ก็เอ่อได้รับเหมือนกับว่ามาสมัครอีกรอบหนึ่งไหมฮะมามาหลังจากเรียนจบมา